ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสอนวิธี การเจาะร่องใส่รางครับ อันนี้เป็นกำคอน่องนิ้วครับไม้ประดู่ครับ ดอกที่ใช้เจาะนะครับเป็นดอกยี่สิบห้ามิลครับ ดอกตัวนี้ครับ บล็อกตัวนี้เจาะได้ทั้งร่องรางและก็ร่องลูกนะครับ ปรับให้มันได้ขนาดหน้าครับ แล้วมันจะได้ฉากครับ ปรับให้มันได้ที่ครับ แล้วก็เจาะเลยครับ ถ้าอยากได้ร่องใหญ่ขึ้นไปนะครับ ก็ปรับเลื่อนออกมานิดนึงครับ สมมติว่าดอกมัน ยี่สิบห้า มิลเราอยากได้ ยี่สิบเจ็ด มิลเราก็ปรับออกมาอีก สอง มิลครับ ขยายรางครับ ร่องประมาณนี้ครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาเจาะ ร่องไกลนะครับ เจาะไปพร้อมๆกันเลยครับ ตรงนี้ครับ มาดูนะครับ ส่วนร่องไกลเราก็เปลี่ยนดอกครับ ใส่ดอกสี่มิลครับ ดอกนี้ครับ สี่มิลครับ ก่อนจะเจาะร่องไกลเราต้องมาร์กไว้ก่อนนะครับ ว่าเราจะเจาะกว้างแค่ไหน ยาวแค่ไหน ครับ แล้วก็เจาะเลย เรียบร้อยครับ ตรงนี้จะเป็นร่องตื้นนะครับ เผื่อตรงที่หัวไกมันจะติด แล้วทีนี้ก็เจาะร่องทะลุอีกตัวหนึ่ง จะเป็นสองร่องครับ มาดูต่อก้นครับ แผ่นที่เราใช้นะครับจะเป็นแผ่น คอมโพสิต แผ่นนี้จะแพงกว่า เอออะไรนะ เขาเรียก แผ่นนั้นครับแผ่น แผ่นนี้จะแพงกว่าแผ่นอะคริลิก ก็เอากาวร้อนนะครับ กาวร้อนติดก่อน แล้วค่อยยิงน็อตทีหลัง จะได้ง่าย ถ้าเราไม่ใช้กาวร้อนแล้วก็ยิงน็อตเลยก็ได้ครับแต่มันจะเคลื่อนครับ ทำยาก ไม้ที่ใช้ต่อก็ต้องเรียบๆนะครับ จะได้เป็นเนื้อเดียวกัน เรียบร้อยครับ แน่นครับ ก็มารีดออกข้าง แล้วก็ตัดออก ให้มันเท่ากัน มานี่ครับ พอเท่ากันเสร็จปุ๊บแล้วก็เอากบรีด รอบนึง เราจะใช้กบสองตัวครับ ตัวยาวเอาไว้ รีดตอนไม้ยาว ทีนี้เราจะมารีดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ออกให้มันเรียวๆจะได้ไม่ขัดเยอะ แบบนี้ครับ อ๋อถ้าเราทำแบบนี้มันไม่ได้ขัดเยอะครับ นี่ก็รีดออก เล็กๆ ใบที่เราใช้เบอร์แปดสิบเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาขัดให้มันเรียบรอบนึง ไม้ประดู่ถ้าตัวไหนที่เป็นลายตรงที่กิ่งมันนะครับ ตรงข้อต่อกิ่งมัน มันจะแข็งครับ ขัดยาก ลายมันก็เยอะด้วย ไม้ประดู่ตอนแรกมันจะเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ พอมันโดนใบขัดปุ๊บมันจะกลายเป็นสีขาวครับ ไม่ต้องตกใจครับ เวลาเราขัดเสร็จเราลงสแลกมันก็สีขึ้นมาเหมือนเดิม ครับเมื่อกี้ไปใส่แมสมาครับ ฝุ่นเยอะครับ เนื่องจากไม้มันแข็งนะครับ เราก็ต้องใช้ใบที่มันใหม่ๆ มันจะได้คมๆ พอเราได้ระดับ ระดับหนาบางแล้วนะครับ เราก็ แล้วก็เอาเราเตอร์มาวิ่งครับ วิ่งลบคมลบเหลี่ยมออกก่อนครับ จะได้ไม่ได้ขัดเยอะ ใกล้จะเป็นปืนนะครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้เหลี่ยมครับ ตอนนี้กลมนะครับ อันนี้ทำแบบลัดขั้นตอนนะครับ ถ้าใครมีเราเตอร์มันก็ง่ายไปครับ แล้วเราก็มาขัด เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็จะเหลือแต่แกะลายนะครับ แกะลายส่วนแกะลายเพื่อนๆก็ลองกดดูคลิปอื่นก็ได้ครับ ตอนนี้ผม เกรงว่าคลิปมันจะยาวไปครับ ก็ขอจบ รีวิวเพียงเท่านี้ครับ การ ซักร่องปืนแล้วก็ กัดลาย ขัดนะครับ ถ้าใครชอบก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะได้รับชมคลิปอื่นๆ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่ทำครับ ผมจะสอนทุกอย่างครับ ที่เป็นเกี่ยวกับทำปืนยิงปลาครับ ปืนตัวนี้ตามพรบมันก็ไม่ผิดนะครับ ทำได้ครับทำใช้ได้ทำขายได้ครับ มันไม่ได้ขับกระสุนด้วยแรงอัดครับ มันขับกระสุนด้วย หนังสติ๊กหรือยางยืด ถ้าเป็นพวกปืนอัดแก๊ส ปืนอัดลมทุกอย่างที่ขึ้นชื่อว่าอัดครับ แรงอัดผิดกฎหมายทุกอย่างครับ เพื่อนๆอย่าไปเล่นนะครับ ถ้าเล่นก็ขอแนะนำเล่นตัวที่มัน ถูกกฎหมายครับ ถ้าบ้านเราอยู่กลางทุ่งกลางป่าก็ เล่นได้ครับ ก็ หลบๆเอาครับ เพราะว่าบางคนไม่มีตังค์ซื้อปืนแพงๆลูกกดมันก็แพงเนาะ ลูกกดมันก็ไม่มีตังค์สี่หมื่นห้าหมื่นก็ ซื้อไม่ได้ บางคนมีตังค์แต่ไม่กล้าซื้อก็มี มันไร้สาระครับ มัน บางคนชอบก็ ซื้อครับ เหมือนผมแหละ ชอบอะไรก็ซื้อนั่นนะ ถ้าเราไม่ซื้อก็ไม่ได้ใช้นะครับนะ ก็ลองลองดูครับ ลองทำดูครับ เผื่อจะได้เป็นแนวทางให้ คนที่ไม่มีงบ งบน้อย ไปยืมเครื่องมือเพื่อนมาทำ ทำใช้เอง ไกอะไรก็มีขายหมดครับ ส่วนพวกไกพวก ปีกยางอะไรมีหมดครับ มีขายหมด ก็ซื้อใช้ครับ เอ้ส่วนไกแต่ก่อนผมทำเองนะครับ แต่ก่อนผมทำปืนใหม่ๆ ตั้งแต่ห้าหกปีที่แล้วครับ ทำปืนใหม่ๆเนี่ย ผมตัดเองครับ ตัวนี้เนี่ย ผมตัดเอง ซื้อบล็อกมาตัวหนึ่งแล้วก็มาวาดตามบล็อกแล้วก็ตัด ใช้หินเจียตัด ใช้ตัวนี้ครับ ตัดแล้วก็ใบเป็นใบนี้ครับ ไปตัดสแตนเลส เอาของแท้นะครับ จะได้คมๆ ผมก็ไปซื้อเลสตามโรงของเก่ามั่ง เอามาใช้ตัดครับ ตัดแล้วก็ทำของแล้วก็ทำเอง ส่วนเลสก็จะประมาณนี้ครับ แผ่นเลส แล้วก็ไปซื้อมา อันนี้ผมเอาไว้ทำกรงไกครับ กรงไกผมเป็นเลสครับ หนาสองมิลครับ หนาสองมิลครึ่ง ก็มาดัดทำ แนวทางของคนที่ไม่มีตังค์ครับ ของคนงบน้อยก็กดติดตาม ที่ผมทำคลิปไว้ครับ กดติดตามไว้ครับ แล้วก็กดแชร์ครับ แล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วย ใครที่งบน้อยเนาะ ก็ลองดู ผมไม่หวงครับ ไม่หวงอาชีพ ทุกคนมีสิทธิ์ทำกันหมดทุกคนครับ ไม่มีใครห้ามใครได้หรอกครับ แล้วก็ดูๆเป็นแนวทางไป ส่วน ตัวไหนที่ผมบอกไปแล้วเพื่อนๆคนไหนที่เก่งกว่าหรือว่าทำได้ดีกว่าก็ ขอคำแนะนำด้วยนะครับ ตัวไหนที่มันได้เร็วกว่าที่ผมทำ หรือว่าการเจาะร่อง การชักร่อง การตัด การทำไม้เนี่ย ดูคลิปผมแล้วตัวไหนที่เพื่อนๆทำเก่งกว่า ผมก็ขอคำแนะนำด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ เราคนไทยด้วยกันครับ เราต้องช่วยกันครับ ยุคนี้ยิ่งยุคโควิดอยู่ด้วย คนไม่ค่อยมีตังค์ครับ แต่ว่าอยากเล่น บางคนไม่มีงานตกงานมากลับมาอยู่บ้านบ้านนอก ไม่มีปืนใช้ อยากทำใช้เองครับ ก็ขอคำแนะนำจากช่างอาร์ตได้ครับ ก็ search เข้าไปครับ ปืนยิงปลาช่างอาร์ตอุบลครับ มีบอกทุกอย่างครับ ตัวไหนไม่มีในคลิปก็โทรมาถามได้ ทักมาถามได้ครับ ถ้าไม่เข้าใจ ผมยินดีให้คำแนะนำครับ ครับ ตอนนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ